สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านเด็ด เมืองอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนแต่อาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง ร้านนี้ครับอยู่ริมถนนเลยนะ ก็ บรรยากาศโอเค ทำร้านแบบ น่านั่งครับ ที่สำคัญเลย เขาบอกกันมาว่าอาหารอร่อยมาก เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะอร่อยขนาดไหน ไป มาเร็วไปไม่ไปแล้วนั่งอยู่นี่แล้ว ตอนนี้ผมมาตอนประมาณบ่ายครึ่งแล้วนะ ก็คนก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ร้านนี้นี่หวังขมอมไว้มาก หม่อมเด่นไม่อร่อยเลิกดูเลย เลิกดูหม่อมแล้ว ไม่ใช่เลิกดูช่องอื่น มาแล้วครับ อาหารมาแล้วเดี๋ยวมาดูอย่างแรกกันดีกว่า ต้มเนื้อ มาลองกัน ร้อน ปรุงอร่อยมากขอบอก เขามีพริกลอยๆมาเยอะๆคือน้ำคือดี โอ้อันนี้อร่อย confirm มันเด็ดมาก รสชาติแบบ เปรี้ยวนำมา แล้วก็เผ็ด หมูปรุงสุดยอดเลยครับ ไม่ทำให้ผิดหวัง ผ่านฮะ อันนี้เด็ด มาเลย ต่อไปเป็นกะเพราเนื้อ กะเพราเนื้อเขาจะเป็นเนื้อสดเป็นชิ้นนะครับแล้วก็ใส่ หน่อไม้ ไปมาเป็นนี้เลย ครับ คือกะเพราเนื้อโอเค สำหรับคนที่ชอบ ผัดกะเพราหน่อไม้นะครับที่แบบว่า หน่อไม้เขาไม่ออกรสเปรี้ยวผมว่าโอเคเลย ใช้ได้แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ชอบหน่อไม้เปรี้ยวๆก็ อาจจะแบบนิดนึงเนาะเพราะรสชาติหน่อไม้ของเขาไม่เปรี้ยวครับแต่ในการปรุง ใช้ได้ครับ ผ่าน ต่อไปเป็น เนื้อระเบิดปุ้ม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  สีแบบว่า เหงื่อแตกแน่เลย คำเดียวรู้เรื่อง สำหรับคนที่ชอบเผ็ดนะอันนี้เผ็ดนำแล้วก็ เค็มตามเผ็ด เผ็ดจริง เรียกว่า จัดจ้าน จัดๆเลย รู้ เนี่ยทีเด็ดเขาของเผ็ดอยู่แล้ว ทีนี้ก็บอกได้นะครับ จะเผ็ดมากเผ็ดน้อยหรืออะไรเงี้ยบอกพี่เขาได้เลยพี่เขาแบบ จะดีมาก เราเลยจัดเมนูแก้เผ็ดมาหนึ่งอย่าง ใบมะกรูด เมนูแก้เผ็ดเนื้อแดดเดียวนี่ น่ารักกรุบกริบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง ขอตรงมันๆกันเลย ต้องเป็นจานแก้เผ็ดที่ดีครับ เนื้อเขา หวานมาก อร่อย คือแก้เผ็ดได้เลย กินปุ๊บหายเผ็ดปั๊บ กินปั๊บหายเผ็ดปุ๊บ
No, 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 no. Blah, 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 blah.
จริงๆทีเด็ดของเขาอยู่ที่นี่ฮะนี่ ใบมะกรูด ใครบอกมา ขนาดใบมะกรูดยังอร่อยเลย ต้องมาไม่มาไม่ได้แล้วนะ ได้กินเผ็ดขนาดนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ ปรึกษาปัญหาเรื่องแมลงปรึกษา 2P Pay ขึ้นเลยนี่ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง ยังไงก็อย่าลืมนะครับผ่านไปผ่านมาที่เส้นนี้นะ แวะได้ลองไป search ดู ตาม Google Map มาเลยถึงร้านเลย ต้มเนื้ออร่อยจัด จริงๆขอบอก แต่ตอนนี้เมื่อยคอเกลียดมุมนี้จัดเลย ไปครับเตรียมตัวกลับบ้าน นี่เราชิมครับ310 บาท ถูกจัดเลยอันนี้310 บาท ยังไงก็แนะนำนะครับอย่าลืมมากินนะที่ร้านลุงโก้ โอ้โหโอ้โห บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปมันๆแบบนี้นะครับนี่ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ เอา กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เดี๋ยวเราแต่งคำขวัญประจำร้านให้เดี๋ยว ต้มเนื้อเด็ด เผ็ดปรมาณู อ้าว ไปไงต่อเดี๋ยว ต้มเนื้อเด็ดเผ็ดปรมาณู มาแล้วร้องหู
เผ็ดจัง
เผ็ดจัง จบอย่างนี้ได้เหรอ เดี๋ยวขอบอกกันนะครับว่าใครมาดูคลิปนี้นะ บอกได้คำเดียวว่าโอ้โห มีข้าววะเนี่ย เปลืองทิชชู่จัดเลย ขอโทษครับ
ไหน
ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะ ยังไม่เลิกถ่ายอีกนะ พอได้แล้วนะ หาในปากเลยไหมเอาไป พอเลยแล้ว ห่วย อันทิชชู่เยอะ ว่าจะเอากลับบ้าน ไม่ให้เขารู้เดี๋ยวคิดตังค์เพิ่ม ขอโทษนะครับ เป็นคนเหงื่อเยอะ เลือกไปนิด